9 1 2 โหแม่งโคตรใหญ่เลยอ้าปากไงวะ วันที่3ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินบั๋นหมี่เจ้าดัง บั๋นหมี่ก็คือแซนด์วิชเวียดนาม ขนมปังเวียดนาม ของเวียดนามมันจะไม่เหมือนของที่ไทย เพราะว่าที่เวียดนามขนมปังหรือว่าบาเก็ตที่ใช้เนี่ยจะเป็นบาเก็ตสไตล์ฝรั่งเศสเลยก็คือใหญ่ แต่ว่าที่ไทยก็จะเป็นอันเล็กๆใช่ไหมคะ อันนี้เราจะไปกินต้นตำรับขนมปังเวียดนาม เพื่อนๆเห็นไหมว่าฟุตบาทที่เนี่ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดได้ เขาจะมีแบบว่าเส้นสีเหลืองอะ มาเป็นเส้นกั้นเขตพื้นที่สำหรับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ พื้นที่สำหรับคนเดินอะไรอย่างเงี้ย มันดีนะ คือฟุตบาทเขาใหญ่ประมาณสัก5 เมตรได้อะใหญ่ดี คือโฮจิมินห์เนี่ยให้ feel เหมือนเชียงใหม่มากกว่า เพราะว่าถนนที่ใช้เนี่ยก็คือเนี่ย มันเป็นถนนแบบถนนเล็กอะถนน local อะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งเมืองทำให้เกิดแบบเศรษฐกิจอะคึกคักอะไรอย่างเงี้ยคนแบบว่าเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก ข้ามถนนอะไรไป ที่ต่อที่อะมันง่าย แล้วเราว่าการเดินทางในโฮจิมินห์อะไม่ยากนะ นี่มาเป็นวันที่3ละ แล้วก็ถ้าตรงไหนไม่ไกลมากคือแบบไม่เกิน 2 กิโลอะเราก็จะเดิน เลยทำให้เรารู้จักทางมากขึ้น แป๊บนึง นะเห็นอะไรอยู่พอดีเห็นตรงนี้มันมี ว้าวตรงนี้มันเป็นกราฟฟิตี้สวยงามมากเลยแต่มันอยู่ตามซอยเล็กๆอย่างเงี้ยซอยนี้ก็แค่แบบมอเตอร์ไซค์กับคนผ่านได้แค่นั้น ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้เราเดินผ่าน สวยงามดี โอ้โหเพื่อนๆตอนนี้นะเราเห็นร้านนั้นละ ดูคิวดิ อ๋อต้องมีคนไล่คิวนะ My God ยุ่งแค่ไหนอ่ะ มีเฉพาะสำหรับ Grab ด้วยอ่ะ ดูดิ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี2ลายนะอันนี้เป็น Pick up order อันนี้ยังไม่ได้ออเดอร์เลยแล้วก็เข้าคิวออเดอร์เราต้องไปอยู่แถวที่ยาวเนี่ย ไป Hi, just one.
173.
พยายามถามว่าเอาขึ้นเครื่องได้ไหม แต่เมื่อกี้เขาเหมือนมีซีลสุญญากาศแล้วก็ดูเหมือนจะขึ้นเครื่องได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขากลับเราค่อยมาซื้อ ใกล้ถึงคิวจะได้รับแล้ว จริงๆคิวมัน run เร็วมากเลยนะ ก็คือมันก็แค่แซนด์วิชแล้วก็โปะโปะโปะเข้าไป เรายืนรอมาประมาณสัก15 นาทีได้
บั๋นหมี่หรือ Vietnamese Pork Roll นะคะ ที่ใช้ baguette roll เป็นหลัก ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศส ของเวียดนามก็จะใส่หมูยอ หมูย่าง มายองเนส พริกสด กินคู่กับผักดองอร่อยค่ะ
บอกเขาตัดครึ่งหนึ่งได้เพราะชิ้นมันใหญ่มาก ถ่ายไหม กำลัง ได้แล้วไป ไอ้ร้านข้างๆแซนด์วิชอะมันก็จะมีร้าน next door อยู่ตรงเนี้ย เราไปนั่งกินในนี้ได้ มีน้ำขาย Can I sit here? Yeah, thank you. แต่เราจะเริ่มกินกันแล้วนะ ที่เขามีให้มาให้ก็มีบั๋นหมี่แล้วก็มีผัก เครื่องเคียงมาให้เราใส่เอง โห หั่นแม่งเท่าแขนอะใครชอบกินผักอะไรไม่ชอบกินผักอะไรอะ ก็ไม่ต้องใส่ใส่ที่ชอบ แต่เราจะใส่ทุกอย่าง ตามที่ปิวๆก่อนดีกว่า มีผักชี มีพริกใส่พริกแล้วแม่งอร่อยมาก ผัก นี้เป็น หัวไชเท้าดองแครอทดอง กินแล้วมันจะสดชื่นแก้เลี่ยนเปรี้ยวๆ แตงกวา ชอบมากก็ใส่ ฉีกครึ่งหนึ่งไส้ข้างในก็จะประมาณนี้โหแม่งโคตรใหญ่เลยอ้าปากไงวะ ใหญ่มาก อีกอย่างหนึ่งที่เวียดนามนะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้บริการ Grab หรือแท็กซี่เนี่ย ก็ให้ขึ้นทางด้านขวาของรถตลอดนะ อย่าขึ้นทางด้านซ้าย เพราะว่ามันผิดกฎหมายตำรวจจะจับ อาจจะโดนคนขับทิ้งหัวได้
ดีจังมีต้นไม้ใหญ่มากเลย
ตอนนี้เราอยู่หน้าโบสถ์สีชมพูนะคะ ข้างหลังนู่นย้อนแสงเลย เดี๋ยวเราจะเข้าคาเฟ่ไปถ่ายรูปที่โบสถ์ โอลาเฮลคาเฟ่
Dapat 11:30 nandun na tayo kasi ang alis is 12.
เพื่อนๆ เรามาผิดร้าน จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องไปร้านโน้นฝั่งตรงข้าม แต่วิวร้านนี้ก็สวยมากเลยนะ คือมองไปแล้วแบบโบสถ์ชัดเจนเต็มเต็มตา
Passion fruit
อุ้ยน่ากินอ่ะ สั่ง passion fruit cheesecake เราสั่ง Grab มากินนะคะอันนี้เป็น baby chicken มันจะเป็นเหมือนไก่ทอดน้ำปลา ไปเจอในที่เขารีวิวมาว่าร้านนี้อร่อย แต่ว่ามันไม่มีที่นั่งต้องสั่ง Grab อย่างเดียว ก็สั่งซุปมาด้วย ดูน่ากินเหมือนราดซอสพริก ราคาอยู่ที่ 65K นะคะ แล้วสั่งไก่มานะคะ ไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็นี่คือน้ำซุป น้ำซุปอยู่ที่1,000 ดอง เขาก็จะให้ซอสมา2ถุง เดี๋ยวจะลองชิมดูว่ามันเป็นยังไง โอเค เฮ้ย อร่อย อร่อย น้ำราดมันอ่ะ อร่อย รสไม่ได้จัดมากนะ อันนี้เป็นน้ำปลาที่เขาผสมมา ไม่ใช่น้ำปลาเพียวๆนะ แต่น้ำปลาที่แบบทำเป็นซอส ซุปสาหร่ายนะ ซุปดี 1,000 ดองเองก็ บาท 50อร่อยมาก แกแล้วเบียร์ที่เวียดนามถูกมากเลยอ่ะ เนี่ย ไฮเนเก้นช้างเลยพวกเนี้ย 25,000 ดอง 30 บาท ดีจัง เขาบอกว่าให้ใส่ 25,000 ดอง ใส่ Money Box ตรงนี้ ค่าเบียร์ 25,000 ดอง แล้วเราก็หย่อนใส่ แล้วก็เก็บไว้ โอเค คือแบบ easy มาก ก็กลับไปนั่งกินตรงนู้นต่อ เบียร์ยี่ห้อ Triple Tree นะ ขมอยู่ เหมือน IPA น่าจะประมาณนั้น ขมๆหน่อย โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นเรามาเดิน Book Street อยู่ตรงข้าม JW Marriott วันนี้เมื่อกี้นั่งรถเมล์มา ก็เสียค่ารถเมล์ไปประมาณคนละ10 บาท
Yeah.
ก็ไม่แพง นั่งมาประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงแล้ว Book Street จริงๆระยะทาง Book Street เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่า ไกลมากนะ ก็ประมาณ 100-200 เมตรเนี่ยเป็นซอยเล็กๆ เดินเข้าไป ก็ขายทั้งหนังสือแล้วก็งานอาร์ต บรรยากาศค่อนข้างดี เราว่ามาช่วงเย็นๆเนี่ย ช่วงเย็นๆแบบบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยกำลังดี ไม่ร้อนกลางวันแดดที่นี่แรง วันนี้คือแบบดื่มกาแฟเสร็จก็ประมาณช่วงบ่ายโมงอ่ะก็เข้ากับที่พักไปเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ร้านนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินนะ มาเวียดนาม3วันมีคนเริ่มหิวส้มตำละ จากแพลนที่ไปกินร้านอาหารเวียดนามตอนนี้ต้องไปหาร้านไทยแทน ก็อยู่ใกล้ๆกับ Book Street ตรงนี้นะคะ เดินไปประมาณ5นาที เราก็ดูตาม Google Map เนี่ยแหละ เดี๋ยวลองไปชิมดูว่าเป็นยังไง โฮจิมินห์เนี่ยต้นไม้เยอะ feel เหมือนอยู่เชียงใหม่ แต่ เป็นระเบียบมากกว่าเชียงใหม่ แต่ถ้าถามว่าความสะอาดตามพื้นอะไรเงี้ย ประเทศไทยสะอาดกว่า แต่ถ้าระเบียบพวกแบบ สายไฟหรือว่าบริการ รถเมล์อะไรอย่างเงี้ยโฮจิมินห์ดีกว่า แล้วเราว่าโฮจิมินห์แบบเป็นเมืองแบบเก๋ๆอ่ะ เดินง่ายเที่ยวง่าย สวนสาธารณะเยอะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเนี่ย เริ่มจะข้ามถนนเก่งขึ้นละ ตอนนี้อยู่ในสวนสาธารณะในเมืองนะคะ เนี่ย คือเดินไปตรงไหนอ่ะสวนสาธารณะเขามีอยู่หลายแห่งมากเลยในเมือง มันไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องไปนั่งแต่คาเฟ่หรือห้างอย่างเดียว มันสะดวกอ่ะ อย่างกรุงเทพเนี้ย มันก็มีนะสวนสาธารณะ แต่ว่ามัน พูดยังไงดีเหมือนโฮจิมินห์มันจะสะดวกกว่า เดินง่ายกว่า ใช่ เราแรนดอมดูนะว่าจะกินร้านส้มตำแซ่บดูว่าเป็นยังไงตำปลาร้า ตำมั่ว ก็สั่งเด็ ตำถั่วไข่เค็ม เพลงแดนซ์น่าดูเลย คุยกันนักบอก ทานเสร็จแล้วร้านนี้ก็ใช้ได้นะ ส่วนตัวก็ชอบดี เมื่อกี้เราเช็คบิล3อย่าง เท่าไหร่วะ600กว่าบาท680 บาท 500,000 ดอง ก็ ถือว่า ราคาก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ในเมื่อก็อาหารไทยก็คืออาหารต่างประเทศ แต่แถวเนี้ยมันเป็นย่านที่ค่อนข้างจะแพง แต่ถ้าเราอยากกินอาหารไทยอ่ะก็แนะนำร้านนี้นะ เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะแซ่บ ส้มตำแซ่บร้านส้มตำแซ่บอร่อยดี เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป คาเฟ่อพาร์ตเมนต์ เดินไปประมาณ20 นาที แต่คิดว่าคงไม่กินอ่ะก็แค่แบบว่า ไปให้เห็นว่าเป็นยังไงในเมื่อมาแล้ว เรากินไม่ไหวแล้วอิ่ม ว้าว เราว่าโฮจิมินห์อ่ะมันไม่ได้อันตรายนะเพราะว่าทุกที่เนี่ย มันเต็มไปด้วยผู้คนหมดเลยรถวิ่งตลอดเวลา ไม่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพยังมีบางพื้นที่ที่เปลี่ยวนะแต่โฮจิมินห์อ่ะ ไม่เปลี่ยวเลย ตอนยังไม่มาเขาก็บอกว่า ให้ระวังนะว่าจะมีคนแบบ ขโมยห้ามถือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าที่นี่อ่ะมันปลอดภัยกว่ากรุงเทพนะ ตามความรู้สึกเรานะ เราว่าการเที่ยวโฮจิมินห์ให้สนุกอ่ะต้องเดินด้วยแล้วก็ ลองนั่งรถเมล์ดู นั่งรถเมล์ก็ สนุกดีไม่แพงมาก นั่งครั้งถ้าเริ่มครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ยครั้งที่สองครั้งที่สามตามมาแน่นอน
น่ากินน้องหมี
อยากลองเหรออยากลองมีคนอยากลองอีกแล้วเอาเหรอ
กินได้ไหมกินด้วยกัน
ชามนึง
เออแล้วมันจะมีแป้งไหม
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือน
ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่มันเป็นลูกชิ้นอะแล้วก็มากับ บาเก็ตอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองชิมดูน่าจะต้องใส่พริกนะ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน น้ำเป็นยังไงวะ น้ำมันจะแบบเชงเชงหวานหวาน ใส่กระเทียมเจียวมามีอะไรอ่ะมีหมูสับ แล้วก็ ไข่นกกระทา
ไข่นก
แล้วก็มีใส่ขิงลงไป ลองชิม หอมขิงมากเลยอ่ะ ลองใส่พริกนิดนึง พริกเผา เฮ้ยใส่พริกแล้วอร่อยอ่ะ
เอานี้จิ้มดิ
ชิมมีบอลก่อน ขนมปังนุ่ม อร่อยนะเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่อร่อย เมื่อกี้เป็นไงชอบไหม
อร่อยมาก
เราเดินอยู่ในโฮจิมินห์มาวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะตั้งแต่อยู่ที่นี่มาเนี่ย3 วันเนี่ยเห็นรถเยอะแบบนี้นะแต่เรายังไม่เคยเห็นอุบัติเหตุเลย ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ย มันมีให้เห็นบ่อยไงแต่ที่คนที่เนี่ยต่อให้เขาขับกันแบบ พลุกพล่านแบบนี้นะบีบแตรกันแบบนี้ แต่เขาไม่ชนกันวะ ก็คงมีแหละแต่ว่าเรายังไม่เห็น ซึ่ง ในกรุงเทพอะ รถเกิดอุบัติเหตุอะมันเป็นภาพที่แบบชินตาไปแล้วไง โหร้านนี้คนเยอะมาก โน่ เฮ้ยร้านนี้อร่อยแน่ๆเลย คนเพียบเลยอะ ดูดิ ตอนนี้เราอยู่หน้า ช็อปแบรนด์เนมทั้งหลายแล้วก็โรงแรม high-end ทั้งหลายเลยนะหลุยส์วิตตองอยู่ข้างหลัง แล้วก็เนี่ยโบสถ์
Music and Dance
อ๋อที่นี่มันเป็นไอ้นี่ไหม Opera House ของที่เนี่ย โรงแสดงละคร แต่ก็ว่าทำไมคนเยอะ เราเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอเวิร์กนี้ สรุปว่าตอนนี้เราเหมือนอยู่ center point ของโฮจิมินห์เลย ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก งานอะไรก็ไม่รู้ เราอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์คาเฟ่แล้วนะ แต่ว่าคงไม่ได้กินแล้วแหละตอนนี้รู้สึกอิ่มมาก ก็คงเป็นกาแฟทั่วๆไป เดี๋ยวคงคิดว่าจะกลับละไปนั่งชิลแถวบ้านดีกว่า
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11 năm 2025 mang nhiều ý nghĩa đặc
มางานอะไรก็ไม่รู้
ไม่อ่ะมันเห็นชัดอ่ะ หอมมาก อร่อย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราอยู่กันมา 4 วันแล้ว ก็ plan ที่วางไว้วันนี้ก็คือ ก็ไปหาของกินเหมือนเดิม คาเฟ่อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้อาจจะไม่ได้นั่งรถเมล์เหมือน ที่ผ่านมา ก็จะต้องใช้ Grab ทั้งวันเพื่อทำเวลาเก็บสถานที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชอบโฮจิมินห์มากเลย เมืองน่ารัก สิ่งที่แตกต่างจากเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนี่ย
คนขับมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก มีป้ายทะเบียนทุกคันเลย ดีจัง แล้วเขาก็ขับกันไม่เร็วด้วยนะ
ถึงแล้วนะ จุดหมายแรกวันนี้ที่เราจะมาก็คือตรงนี้เลย เป็นอูด้งปู แต่คิดว่าน่าจะเป็นก๋วยจั๊บเวียดนาม เป็นซีฟู้ด แล้วที่นี่เขาก็จะดังในเรื่องของ มีก้ามปูอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วเราดูจาก Google Map อะแล้วมันน่ากินมากๆ ก็เลยมาที่นี่ ราคาแบบดีมากๆ ไม่แพง ซีฟู้ด 78,000 ก้ามปู 83,000 100 กว่าบาท โอ้นี่ก้ามปูอย่างเดียวเลย อันเขาให้ปลาท่องโกมาด้วย แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ ขนมอะไรก็ไม่รู้ กินจิ้มจิ้มกัน โชคดีนะมาแล้วยังมีก้ามปูมีเนื้อปูอยู่ เพราะว่าในรีวิวเขาบอกว่าถ้ามาช้า ก้ามปูมันจะหมด มาแล้ว ว้าว ที่เราสั่งมาเป็นก้ามปูนะคะ น้ำซุปแบบ หอมซีฟู้ดอ่ะอร่อยเส้นเนี่ยเส้นของเขาอ่ะดีมากเลยหนึบจริงๆมันคือก๋วยจั๊บยวนแหละ แต่เส้นคล้ายอูด้งแต่บ้านเราเส้นก็จะแตกต่างกันอ่ะแต่ที่นี่คือเส้นเป็นแบบเนี้ย มีปลาแผ่น มีเต้าหู้ปลา อร่อย ปูให้กี่ชิ้นหนึ่ง สองกล้ามเท่าที่เห็นตอนนี้นะ ปูมีอยู่สองกล้าม เส้นดีหนึบ อร่อยอุ้ยอร่อยแล้วน้ำซุปอะหอมมีความหอมซีฟู้ดมากๆเลย กินแล้วก็ต้องเอาอันนี้มาจิ้ม อร่อย เดี๋ยวเราจะนั่งรถออกไปประมาณครึ่งชั่วโมง ไปคาเฟ่ ตอนนี้ถึงละคาเฟ่ที่เรามา นั่งรถออกมาประมาณ ครึ่งชั่วโมง กำเมิง เป็นร้าน อ๋อ ร้านนี้ต้นไม้เยอะมาก ร้านสวยมากเลย เราเจอร้านนี้จาก Google Map จิ้มเข้าไปดูเรื่อยๆก็เจอร้านนี้ก็เลยมา มีขึ้นไปข้างบนด้วยนะ ข้างในกลิ่นแบบมีความเป็น herb มีความเป็นผลไม้หมักอ่ะหอมหอมออกส้มๆ ราคาก็ ประมาณ 70 บาท ทั่วๆไป ได้ของแล้วนะคะ เราก็มี ก็สั่งขนมเปี๊ยะ แล้วก็มัทฉะบราวนี่ อันนี้ก็จะเป็น salted coffee และอันนี้ก็จะเป็น egg coffee ร้านนี้นะ คุ้มค่ากับการมามาก คือมันนั่งพักได้ทั้งวันแล้วมีหลาย section ให้นั่ง แล้วก็มีตรงระเบียงด้านบนขึ้นไป แต่ว่าทางขึ้นมันจะแคบหน่อย ใครที่กลัวความสูงอาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้ ร้านนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย มีแต่คนเวียดนามมา แต่ว่าพนักงานก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามากันเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา มีคนสื่อสารได้อยู่ ถ้ามาเวียดนามกันเนี่ยไม่ต้องกังวลนะว่าเวลาเราเรียก Grab แล้วคนขับโทรมาเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าทุกที่ที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีคนเวียดนามอยู่แถวนั้นตลอดเลย แล้วก็เอาโทรศัพท์ให้คนเวียดนามคุยได้ ก็ใจดี เราสามารถขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะ เรามาพิพิธภัณฑ์สงครามนะคะ ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วที่เราจะ มาเที่ยวเยี่ยมชม เพื่อเป็นการฆ่า <laughs> เพื่อเป็นการฆ่าเวลาก่อนจะไปสนามบิน 40,000 ดง 3,500 มีความงุนงงสับสนในการนับตัวเลข feel เหมือนมางานวันเด็กนะ แต่คือเราเป็นคนไทยไงอาจจะยังไม่เจอสงครามแบบประเทศเขา แล้วก็เลยมองแบบความรู้สึกเหมือนงานวันเด็ก แต่จริงๆแล้วว่าประเทศที่เขาเจอสงครามอ่ะเขาเห็นแล้วเขารู้สึก หดหู่อะไรอย่างเงี้ย
สงครามเวียดนามเกิดจากความพยายามของเวียดนามเหนือที่ต้องการรวมประเทศภายใต้การปกครองคอมมิวนิสต์กับเวียดนามใต้ที่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตย ซึ่งเวียดนามเหนือเนี่ยดูแลโดยจีนโซเวียตและเวียดนามใต้ดูแลโดยอเมริกา สุดท้ายอเมริกาก็แพ้ไป ทำให้เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้รวมประเทศกันได้และปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบัน
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยก็คือเขาก็มารำลึก แล้วก็มาเพื่อเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ในการทำสงครามนะ มันค่อนข้างที่จะ หดหู่ สำหรับ คนที่ อยู่ในประเทศที่มีสงคราม ส่วนใหญ่นิทรรศการที่จัดเนี่ยก็จะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างเวียดนามกับอเมริกานะคะ แต่ แล้วตอนนั้นเวียดนามเขาก็ใช้กลยุทธ์ในการรบกับอเมริกาจนชนะด้วยความที่เวียดนามคนตัวเล็กแล้วก็เชี่ยวชาญในพื้นที่ อเมริกาสู้ไม่ได้นะ ก็มี คนอเมริกามากมายเลยนะ มีคนอเมริกันมากมายเลยนะที่เขาแบบว่าออกมาประท้วงในการให้ยกเลิกสงครามนี้เขาไม่เห็นด้วย ในนี้โห สงครามนี้มันแบบ คนไทยโชคดีนะ เราเกิดมาโชคดีกันนะยังไม่เจอสงคราม
Lúc bấy giờ để phục vụ vấn đề chiến điểm của tấn công thì người Mỹ người tấn công
เห็นแล้วมันพูดไม่ออก
Chính với mục tiêu là tiêu diệt hết quân lại thời kỳ nô lệ.
ถ้าเพื่อนๆได้มาเพื่อนๆจะเห็น
Điều kỳ diệu thì đã
สีหน้าและแววตาทุกคนที่ยืนดู
Và rất thất bại buộc phải các nhà
มันหดหู่
Khi thất bại cuối cùng là một cơ hội khi
คือทุกคนอ่านอย่างตั้งใจมากอะ ถ้าได้เห็นแววตาของ คนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะก็จะรู้เลยว่าเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
และทริปนี้ก็จบอย่างมีคุณค่าด้วยการเรียนรู้ว่าสงครามไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่สูญเสียและสูญเสีย ขอให้ไม่มีสงครามเกิดขึ้นอีกเลย แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ